กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ผมกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องที่มีชื่อว่า gousb 22นะครับผมนะ วันนี้เรามาอยู่กับ พอพุนนะครับจากช่อง Thunderstorm TV นะผมนะ แล้วก็พี่บาสนะผมนะจากบาสเกมเมอร์ลนนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ล้างไปแล้วนะผมนะ
ตำรวจไม่เห็นกูฝ่าไฟแดงได้
พี่ฝ่าไฟแดงอะไรของพี่วะ วันนี้เรา face กับสองคนนี้นะครับ ในการเล่น Friday Night Funkin' นะครับผมนะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมได้ท่าใหม่นะครับ เป็นท่าทานอสท่าอะไรสักอย่างน่ะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเล่นเพลงของมันอยู่นะครับ ซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้พอพุนจะไม่มีแบบเป็นคนแบบไร้ทางสู้ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทางด้านของแชมป์เก่านะครับผมนะพี่บอสครับได้มาเจอกับแชมป์ศูนย์สมัยอย่างเช่นพอพุนนะครับผมนะขอโทษนะเพื่อน ผมว่าจะไม่ว่ากันนะ ตอนนี้เขามาเจอกันนะครับในเพลงของเซาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมนะทางด้านของพอพุนนะครับผมนะ ตอนนี้เขาได้ใช้แบบ skill แบบการกดมั่วแบบขั้น ultimate นะครับมือละกันนะ ตอนนี้ทางด้านของพี่บาสนะครับผมนะก็กำลังแบบใช้พลังแบบการกดแบบขั้นสุดยอดแบบ ultimate แบบ นะครับผมนะตอนนี้ผมก็เป็นแค่กรรมการยืนดูพวกเขาไปนะผมนะโอเคครับตอนนี้พี่บาสครับกำลังกดแบบ แบบโคตรรัวพอพุนตอนนี้ครับถึงแม้ว่าคะแนนจะตกไปนะแต่ว่าพอพุนตอนนี้ก็คะแนนก็ค่อนข้างที่จะตามมาแล้วนะครับผมนะโอ้ดูพี่บาสสิแม่งกดได้ stick ตลอดเลยโอ้ไม่รู้มันทำได้ไงครับโอ้โหดูท่าแบบไม่นะ <laughs> นี่คือสิ่งที่พอพุนอยากจะพูดกับพี่บาสนะครับผมนะ ตอนนี้พี่บาสกำลังเต้นท่า Spooky Dance อยู่นะผมนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้โหโอ้โหโอ้โหตั้งแต่เทพโอ้โหโอ้โหอันนี้ก็ไม่แพ้กันนะโอ้โห my god โอ้โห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 อะไรวะเนี่ยโอ้โหตั้งแต่กดที่แบบโอ้โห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 รู้สึกว่าสองคนนี้จะสู้กันแบบเดือดมากนะอย่างเช่นแบบเหมือนกับแบบเหมือนแบบแค้นกันมาแบบประมาณ10 ล้านปีแล้วก็เพิ่งแบบมาได้เจอกันก็เลยแบบมาระบายอย่างเงี้ยนะครับผมนะเนี่ยโยกหน้าไปโยกหน้ามาโอ้โหเฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนั้นวะโอ้โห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 แต่ทางนี้พอพุนก็ไม่ยอมทำนะได้ stick ได้ good บ้างได้โอเคบ้างแต่ทางด้านของพอพุนนะนะพื้นฐานเนี่ยจะดีกว่าคนปกติอ้าวมันจบแล้ว อ้าวล่ะต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นเวรกรรมของผมที่จะต้องมาเจอกับพี่บาสใช่ไหมมีเพลงเอคาราไหมไม่มีนะตอนนี้เพลงยังไม่มีเอคารานะครับผมรอ English Take อยู่นะครับตอนนี้แม่งเป็นเพลง Glitcher นะเพลงติดบั๊กเหมือนกับเพลงของตัวผมนะครับ เอาจริงนะพี่บาสนี่คือเขาเป็นแบบโปรแบบผมไม่รู้นะเขาไปทำอะไรมาแต่รู้สึกว่าเขาแบบเขาจะแบบคล้ายๆแบบคุณเบลแบบคุณเบลช่องกระชายแบบเล่นเกมแบบพวกกดๆแบบนี้แบบโอ้โหคุณพ่อคุณแม่แบบเล่นแบบนักเล่นอย่างนี้จริงๆอ่ะดูดิเขาได้ stick แทบหมดเลย มีโอเคมี stick มีกูโอ้โหแต่ส่วนใหญ่ก็ได้ stick นะแต่ว่าเขาได้เยอะกว่านะผมนะ คือเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเรียนได้คะแนนเยอะคือเราควรกดให้ได้ stick เยอะกว่านะครับนะคือกดพลาดไม่เป็นไรกดพลาดไม่เสียคะแนนนะครับ คือแบบปล่อยให้มันผ่านไปเงี้ยคือไม่เสียคะแนนเลยแต่ถ้าเกิดเราแบบกดได้ stick เงี้ยคือแบบจะได้คะแนนแบบเพิ่มคูณ2คูณ3คูณ4เลย โอเคครับ อันนี้ผมก็จะพยายามสู้กับเขาให้แบบโอ้โหสุดความสามารถนะผมนะ แม่ง stick แทบหมดเลยแม่งอันนี้คือแบบเกิน พี่บาสแม่งคือแบบโหดแบบโหดเกินอะคือแบบโหแพ้แบบแพ้รับคาบเลย พอพุนก็แพ้รับคาบเลยเหมือนกัน ถ้าผมเอาคะแนนของผมมาพอพุนมาบวกกันนี่มันจะแบบนั่นแหละ น่าจะไม่ถึงพอดี เบสนะได้ที่หนึ่งนะครับ ได้ที่หนึ่งจิสเบได้ที่ซองได้ที่ซองนะครับ ส่วนพอพุ่นนะครับ พอพุ่นนั้นได้ที่3นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง GOSB 252 นะครับ Best Gamer Lone ซึ่งเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ Thunderstorm TV ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ บ๊ายบาย เย้วู้